ครับ
เป็นยังไงบ้างครับเป็นยังไง
โอ้ขนาดบ่มีแดดครับเนี่ย
มีแดดบ่
บ่มีครับพอเข้มๆเนี่ย
<laughs>
น้ำยังไหลดีอยู่ครับ
โอ้ ทำนาจะสสองเทื่อเนาะ
<laughs>
ปีนึง
นี่ครับโปอันเพิ่นมาติดตั้งให้เพิ่นอยู่จังหวัดราชสีมาอันโคราชนี่ครับไอ้บัวใหญ่เตี่ย
อยู่โคราชครับ
อยู่โคราชครับเนี่ยเพิ่นมาติดตั้งให้ครับ
ขามสแกแสง เออ
ในเขตบ้านหนองคองนี่เพิ่นหัวตะมาติดอยู่นี่ครับเนี่ย
แน่นอน <laughs>
เจ้าแรก ของบ้านหนองคอง
นี่ครับโอ้แดดมาแล้วครับแดดมาแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันเหมือนเดิมกับ น๊อต โซล่าเซลล์ครับผม สำหรับวันนี้ทางทีมงานของเราเดินทางมาที่จังหวัดขอนแก่น อำเภอหนองนาคำตำบลบ้านโคกบ้านหนองคองนะครับ มาติดตั้งโซล่าเซลล์ดูดน้ำบาดาลแล้วก็ชุดนอนนานะครับผมเป็นชุด off grid หนึ่งแผงใช้แบตเตอรี่หนึ่งลูกสิบสองโวลต์นะครับอินเวอร์เตอร์ห้าร้อยวัตต์ ตอนนี้ก็กำลังติดตั้งนะครับในส่วนของ ชุดดูดน้ำบาดาลใช้สามแผง นะครับแผงรวมกันทั้งหมดก็เป็นสี่แผงเป็นแผง mono half cell สี่ร้อยวัตต์ นี่ครับวันนี้บรรยากาศสวยงามนะครับผมอยู่ติดกับภูเขา ข้าวก็ น้ำพึ่งมานะครับผม <laughs> สอบถามทางลูกค้านะครับผมว่าแล้งมากนะครับฝนฝนเพิ่งจะตกเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็มีน้ำ มาเติมเต็มนะครับผมหล่อเลี้ยงข้าว ตอนนี้กำลังสวยเลยนะครับผม นี่ครับบรรยากาศรอบๆสำหรับวันนี้ก็ มาติดตั้งนะครับเป็นบ่อบาดาลที่ลูกค้ามีอยู่แล้วนะครับผมบ่อเดิมขนาดบ่อสี่นิ้ว เราก็เลือกสเปคเป็นสเปค ตัวหนึ่งแรงนะครับตัวผอมท่อออกนิ้วครึ่ง นี่ครับบ่อเดิมที่เจาะไว้ก็ ขนาดสี่นิ้วนะครับ ขนาดสี่นิ้วถ้าเราใช้ตัวอ้วน submerse ก็จะลงไม่ได้นะครับผมเพราะว่าด้านล่างเราไม่สามารถรู้ได้ว่า ช่างเขาเจาะไว้กี่นิ้วนะครับตอนนี้กำลังดึง submerse ตัวเก่าขึ้น ส่วนตัวตัวเดิมนะครับทางลูกค้าใช้เป็น submerse ไฟฟ้านะครับผมใช้เป็น ท่อออกนิ้วสองนี่ครับ กำลังทำการ กู้ขึ้น ส่วนแผงก็ติดเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับอยู่กลางเถียงนาวันนี้ก็ แดดดีนะครับผมในช่วงนี้เมื่อสักครู่นะครับก็มีเมฆฝนแล้วก็ฝนตกลงมานะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมชุดนอนนานะครับ ส่วนชุดนอนนาก็จะเป็น ใช้ทีวีพัดลมแสงสว่างนะครับส่วนอุปกรณ์ไฟฟ้าที่กินไฟหนักๆก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าชุดนี้ เป็นชุดใช้ไฟขนาดเล็กนะครับอยู่สวนอยู่ไร่ก็สามารถใช้ไฟได้นะครับ นี่ครับ เราก็ประกอบนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมพร้อมกับแบตเตอรี่ Deep Gel ส่วนตัวนี้ก็เป็นแบต สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ นี่ครับลูกโตๆใหญ่ๆกันเลย ตอนนี้เรามาลองไฟดูนะครับผม อ่ะ พร้อมการใช้งานนะครับ นี่ครับสว่าน ตัวนี้ก็เป็นสว่านเจาะปูนนะครับผมสามารถใช้ได้ นะครับ อ่าคุณพี่ลองมากดหน่อยครับ <laughs> เดี๋ยวให้เจ้าของบ้านกดเองเลยนะครับผม <laughs> อ่าคุณพี่ลอง กดใช้งานเลย นะครับโอเคอยู่เนาะพี่เนาะ
ครับ โอเคครับ
ตอนทีนี้ก็เหลือแต่ติดตั้งนะครับ
ครับ
ติดตั้งวางระบบเดินสายเรียบร้อยนะครับผมเราก็สามารถต่อ อ่าไฟใช้งานได้เลยนะครับเตรียมพัดลมมานอนนาได้เลยครับพี่เย็นนี้ <laughs> นี่ครับเต้าปลั๊กนะครับเต้าเสียบไฟก็ มีให้เรียบร้อยนะครับผมเรา ใช้หลอดตะเกียบหรือว่าจะเป็นหลอดตุ้มนะครับมาเสียบใช้งานได้เลยนะครับหรือว่าจะ พ่วงเป็นปลั๊กสามตานะครับมันก็จะได้ หลายหัว นะครับมาเสียบใช้งานได้เลย ส่วนตัวนี้นะครับผมประกอบไปด้วย เบรกเกอร์โซลาร์เซลล์นะครับ surge กันฟ้าผ่าแล้วก็เบรกเกอร์ไฟฟ้านะครับเบรกเกอร์สิบสองโวลต์เบรกเกอร์ สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับผมแล้วก็มี charger สามสิบแอมป์ ขนาดอินเวอร์เตอร์นะครับผมห้าร้อยวัตต์เป็นของเพียวไซนะครับ นี่ครับ การใช้งานง่ายๆนะครับผม กับชุดแบตแต่ถ้าเราอยากจะเพิ่มแบตนะครับเราก็สามารถเพิ่มได้ ต่อแบบขนานนะครับต่อแบบขนานก็สามารถใช้งานได้สิบสองโวลต์แล้วก็แบตแผงนะครับถ้าจะเพิ่มแผงก็เพิ่มได้นะครับต่อแบบขนานเหมือนกัน อย่างละสองแผงแต่ว่าแค่นี้ก็เหลือเฟือนะครับผมเพราะว่าแผงสี่ร้อยวัตต์ แล้วก็แบตเตอรี่ร้อยแอมป์นะครับแค่นี้ก็เอาอยู่นะครับสำหรับเปิดทีวีพัดลมแล้วก็แสงสว่าง อ่ะเดี๋ยวไปดูตัว ปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำก็จะเป็น ชุด อ่าเจ็ดคิวนะครับตัวผอมหนึ่งแรง นี่ครับ ไม่รู้ว่าจะดึง submerse ขึ้นหรือเปล่านะครับผม <laughs> ที่นี่ก็มาถึงการ ลงบั้งไฟครับพี่น้อง <laughs> อ่ะจัดการเลยครับ
อารมณ์เดี๋ยวจะขันดูครับ
นี่ครับเป็น ตัวปั๊ม submerse นะครับ บ่อนี้เราจะหย่อนไปทั้งหมดด้วยกันเจ็ดท่อนนะครับ เจ็ดสี่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดเมตร แต่ว่าบ่อบ่อเจาะไปสามสิบกว่าเมตรนะครับ
ตัวนี้ดึง
โอ้แดดฮ้อนคัก <laughs> อยู่ติดเขาแต่ว่าฮ้อนเนาะพี่เนาะ ฮ้อนคัก นี่ครับวิธีการ ลง submerse ลงปั๊ม สำหรับพี่น้องนะครับผมที่ติดตั้งเป็นนะครับก็สั่งอุปกรณ์ จากทางร้านไปได้นะครับผมก็จะประหยัดไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ถ้าทำไม่ได้นะครับผมไม่มีเวลา หรือว่าติดธุระนะครับก็สามารถเรียกทีมงานเราไปทำให้ได้นะครับ นี่ครับเราก็ต่อท่อเป็นเกลียวนอกเกลียวใน มันก็จะถอดง่ายนะครับถอดง่ายใส่ง่าย เวลา service เวลาตัวปั๊มมีปัญหาเราก็ดึงขึ้นมาดูได้นะครับ ดึงพร้อมกับเชือกและก็สายไฟนะครับเชือกกับสายไฟสายไฟจะไปคู่กัน นี่ครับค่อยๆหย่อนลง สำหรับ ท่านผู้ชมนะครับผมที่จะเอาใช้ลวดสลิงนะครับผมไม่แนะนำนะครับ จะไม่ทน อยู่ใต้น้ำนะครับลวดสลิงจะผุแต่ถ้าเป็นเชือกนะครับผมอยู่นาน แช่ในน้ำก็ ไม่มีผุนะครับผม
เฮ็ดให้แม่ขมุนไข่แก๊ก
โอ้ย ไม่ต้องบอกก็ได้ดอก
นี่ครับทาง คุณแม่ส่งให้ลูกที่อยู่ อยู่ประเทศอะไรนะแม่
แคนาดา
แคนาดา <laughs> เอฟ ซี แคนาดานะผมวันนี้เรียกใช้บริการ ช่างโคราชนะครับทีมงาน น๊อต โซล่าเซล เดินทางมาตั้งแต่ตีสามนะครับตีสามตีสี่ เดินทางมาขอนแก่นนะครับ
โอ้แม่มันวางหันเลย
ทีนี้ก็มีไฟฟ้าใช้นะครับผม เปิด เปิดพัดลมเปิดทีวีเลยเนาะแม่เนาะที่นี่
แม่น
ยุงก็บกัดแล้วเศร้ากัดแล้ว <laughs>
อยากให้ อยากเอาอันที่ใส่พัดลมใส่ทีวีได้นั่นล่ะ
ครับ
ก็เลยอยากใช้บริการ
เปิด
นี้
เปิดแสงสว่างเปิด พัดลมนอน ยามร้อนๆครับ
ตามเขียวมันเก่านี่
เขาก็งามหลายครับ
มันจะดำได้เดือนมันจะดำได้
ทำจักไร่ครับเนี่ย
เจ็ด
เจ็ดไร่ งามครับงาม น้ำกำลังมาพอดีเลย ไม่ต้องงอฝนเลยบัดนี้
นี่แหละมันรอยากนี่แหละมันรอฝนยาก
ครับ ลำน้ำพญานาคเลยบึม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 
ตะกี้ใช้อันนั้นปั่นมันก็ออกดีดีแต่มันเปลืองเงิน
ตะกี้ เครื่องปั่นไฟป่ะครับ
จ้า คูโบต้าล่ะปั่น
คูโบต้านะ มาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้ฟ้าครึ้มๆไม่มีแดดนะครับผมแต่ว่าปั๊ม ทำงานดีนะครับผมแผง mono half cell เดี๋ยวเราไปถามคุณพี่กันเลยครับผมสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับเป็นยังไง
โอ้ขนาดบ่มีแดดครับเนี่ย
มีแดดบ่
บ่มีครับพอขึ้นๆเนี่ย
<laughs>
น้ำยังไหลดีอยู่ครับ
โอ้ ทำนาจะสสองเทื่อเนาะ
<laughs>
ปีนึง
นี่ครับโพอันเพิ่นมาติดตั้งให้เพิ่นอยู่จังหวัดราชสีมาโคราชนี่ครับไอ้บัวใหญ่เตี่ย
อยู่โคราชครับ
อยู่โคราชครับเนี่ยมาติดตั้งให้ครับ
ขามสแกแสง เออ
ในเขตบ้านหนองคองนี่เพิ่นหัวตะมาติดอยู่นี่ครับเนี่ย
แน่นอน <laughs>
เจ้าแรก ของบ้านหนองคอง
นี่ครับโอ้แดดมาแล้วครับแดดมาแล้ว สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่มีบ่อบาดาลขนาดเล็ก อยากจะใช้น้ำบาดาลนะครับปั๊ม submerse มันจะมีเฉพาะรุ่นของมันนะครับผม บ่อเล็กบ่อใหญ่ แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับจะสามารถลงบ่อบาดาลเล็กได้นะครับสามนิ้วก็สามารถลงได้ นี่ครับพอแดดมาก็ไหลแรงนะครับไหลแรงตามแดด เราจะเปิด auto จะเปิด control ก็สามารถเปิดได้นะครับโดยที่ว่าไม่ต้องมาปิด แล้วก็เวลาตอนเย็น ปั๊มก็จะหยุดหยุดเองโดยอัตโนมัตินะครับ เวลาไม่มีแดด แล้วตอนเช้าก็จะทำงานเองโดยอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องมาปิดเปิดนะครับ นี่ครับ แล้วเวลาน้ำขาดบ่อบาดาล ปั๊มก็จะตัดการทำงานนะครับ มีระบบเซ็นเซอร์ตัดตัดร้อน ปั๊มก็จะไม่พังนะครับผม แก้วครับแก้ว <laughs> ทีนี้ผมมีแรงแล้วครับผม
เพิ่นสูบน้ำหลายเพิ่นเปียงน้ำมันหลาย
เปลืองว่าพี่มือหนึ่งจักบาท
ย้ายเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นมาตกกาเทละพันบุตรอ่ะ
เทือละพัน
ครับ
ปาด เดือนหนึ่งมีสามสิบมือก็สามหมื่น
ครับ
สามหมื่นบาท ส่งฟอร์จูเนอร์ได้สบายตัวนี้ <laughs> สองคัน
หาร้อยเพิ่นมาเพิ่นว่าหาร้อยเพิ่นสูบน้ำได้แค่มื้อเดียว
ครับ โอ้อย่างเงี้ยครับไหลเมืดมือลงทุนเอ่อครั้งเดียวนะครับ ลงทุนเทียเดียว โอเคนะครับผมวันนี้ก็พา ท่านผู้ชมมารับชมโดยประมาณนะครับ เราก็จะ เดินทางกลับร้านนะครับผมส่วน ชุด off grid ชุดใช้ไฟนะครับทางลูกค้าจะถอดกลับบ้าน แต่เราจะสอนวิธีการติดตั้งให้กับลูกค้านะผมเพราะว่า จะทำเถียงนาใหม่ แล้วก็จะนำชุด off grid มาติดใช้ไฟนะครับแสงสว่าง ส่วนน้ำก็โอเคนะครับผมผ่าน ไม่ขาดแน่นอนนะครับเพราะว่า ปั๊มตัวเดิมทางลูกค้าใช้ปั๊มไฟฟ้าดูดก็ไม่ขาดนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านใดที่สนใจอยากติดตั้งโซลาร์เซลล์เจาะน้ำบาดาลทำแท้งน้ำก็โทรสอบถามได้นะครับผมรับติดตั้งทั่วประเทศไทยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สี่ หก เก้า เก้า ร้านช่างน๊อตโซล่าเซลล์ หลังการติดตั้งนะครับหลังการบริการเรารับประกันสองปี นะครับมีปัญหาก็โทรปรึกษาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
โอ้มันคือสิใหญ่แท้วะ
บัดนี้ก็ ชิมเมื่อบ้านแล้วครับผมนี่ครับแถมชุดโซล่าเซลล์ให้กับลูกค้านะครับผม นี่ครับประทับใจ
ใจดี
เออครัวเนื้ออร่อย <laughs> ครัวเนื้ออร่อยนะครับผมก้อยเนื้ออร่อย นี่ครับ
ใส่บริการคือเอานั่นละ
ตอก ข้าวเหนียว
อ่า
อิ่มเปเล่อยู่นี่
มีอย่างมากอะ
<laughs>
เอิ้นใส่เอิ้นหาบริการใส่คือเก่า
ครับ อันนี้ก็แถมชุดโคมไฟโซล่าเซลล์นะครับเปิดหน้าบ้านเปิดเถียงนาได้เลยนะครับผมนี่ครับตัวนี้แถมฟรีนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่ติดตั้ง นานๆที่จะมีแถมนะครับผม <laughs> ว่าช่วงนี้จัดโปรโมชั่นนะผมแถมนะครับแถมชุด โคมไฟนะครับสำหรับ ลูกค้า โอเคนะแม่เนาะ
แม่
ครับผมสวัสดีครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า